สนับสนุนโดยรู้ใจ ดอท คอม ประกันภัยรถยนต์ออนไลน์
สวัสดีค่ะทุกคน DailyC ทรี เชื่อว่าแอปพลิเคชันดีๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนประสบการณ์คุณในการใช้โทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันที่อยู่บน iPad เอ่ยแท็บเล็ตเอ่ยเนี่ยให้ดีขึ้นได้ และในวันนี้ซีมีแอปดีๆมาฝากหนึ่งตัว ตัวนี้จะทำให้หน้าจอ iPad ของคุณกลายเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ทำได้ยังไงไปดูค่ะ
ในยุคที่หลายคนเริ่มติดจออะไรใหญ่ๆ จากที่เคยพกแค่มือถือธรรมดากลายเป็นพกแท็บเล็ต เพราะมันทำงานได้ง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้วก็เห็นชัดเต็มตาดีค่ะ วันนี้ DailyC ทรี ขอนำเสนอแอปพลิเคชันที่เปลี่ยนแท็บเล็ตให้กลายเป็นจอคอมอีกจอ และสามารถ Touch screen ได้ แอปนี้มีชื่อว่า Duet Display สามารถใช้ได้ทั้งบน พี ซี และ Mac เราสามารถเปิดได้สองหน้าพร้อมกันเลยค่ะ ในจอแท็บเล็ตก็เปิดอันหนึ่ง ในจอคอมก็เปิดอีกอัน ทีนี้ทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องกดสลับหน้าต่างไปมา วิธีการใช้งานเสียบสายแท็บเล็ตกับคอมพิวเตอร์ เปิดแอปบนแท็บเล็ตแค่นี้เลยค่ะ ส่วนข้อเสียมันก็คือการ touch screen มันจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แนะนำให้ใช้เมาส์ตามปกติ คุณผู้ชมคะแอปนี้ไม่ฟรีนะคะ แต่ดูแล้วมีประโยชน์กับการทำงาน ราคาแอปค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท แต่ก็คุ้มสำหรับคนที่เอาไว้ทำงาน ไม่ต้องซื้อจอคอมอีกจอ เอาเป็นว่าลองทดสอบการใช้งานดูค่ะ แล้ว feedback กับรายการซีนะคะ
รู้จักกันเอาไว้นะคะเผื่อการใช้งานที่หลากหลายของคุณผู้ชมทุกคนค่ะ ไปติดตามตอนย้อนหลังได้ทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฉัตรปวีณ์ และแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันกับซีถามเรื่องเทคโนโลยีกันได้ at lowtech lowtech ในวันนี้เพื่อ high tech ในวันข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ